เบกกี้ไปงานคืนสู่เหย้าเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้ว เพื่อนของเธอทุกคนดูเหมือนจะมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้น คอนเนอร์สวมเสื้อผ้าจากแบรนด์ราคาแพงมาก มาทิลดามีสมาร์ทโฟนรุ่นล่าสุดถึง
Hello.
2 เครื่อง ทอมปรากฏตัวในรถสปอร์ตสุดหรู และเบสสวมนาฬิกาสุดหรูบนข้อมือของเธอ ลองดูที่เพื่อนของเบกกี้ คุณบอกได้ไหมว่าใครรวยมากๆ ไหนมาดูกัน หากดูดีๆ คอนเนอร์ไม่ได้เอาป้ายออกจากเสื้อผ้าของเธอ นี่อาจหมายความว่า เธอกำลังวางแผนที่จะส่งคืนร้านหลังจากงานคืนสู่เหย้า โทรศัพท์ของมาทิลดาเป็นของปลอม ดูที่ชื่อแบรนด์ มันไม่ใช่ของแท้เลย ส่วนนาฬิกาของเบธก็ใหญ่กว่าข้อมือของเธอมาก ซึ่งหมายความว่านาฬิกานั้นไม่ใช่ของเธอจริงๆ ดังนั้น ทอมจึงน่าจะเป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในงานครั้งนี้ วงดนตรีโปรดของเอมี่มาในเมือง และเธอต้องการไปดูคอนเสิร์ตของพวกเขา เธอถามแม่เลี้ยงของเธอว่าเธอไปได้ไหม แต่แม่เลี้ยงบอกว่าเธอจะอนุญาตให้เอมี่ไปก็ต่อเมื่อทำตามสิ่งที่แม่เลี้ยงต้องการ สิ่งแรกที่แม่เลี้ยงขอคือให้เอมี่เอาน้ำใส่กระชอนมาให้เธอ เพื่อทำแบบนั้นให้ได้ เอมี่ต้องคิดนอกกรอบ คุณช่วยเอมี่คิดได้ไหมว่าเธอจะทำแบบนั้นได้อย่างไร เอมี่ต้องแช่แข็งน้ำและใส่ก้อนน้ำแข็งลงในกระชอน ในทางเทคนิคแล้ว น้ำที่แช่แข็งก็ยังคงเป็นน้ำอยู่ ใช่ไหมล่ะ ต่อไปแม่เลี้ยงของเธอขอให้เอมี่เลือกชุดเดรสที่สมบูรณ์แบบสำหรับเธอ เอมี่เดินไปที่ตู้เสื้อผ้าของแม่เลี้ยง และเห็นชุดอยู่ 3 ชุด มันเป็นสีแดง เขียว และสีน้ำเงิน ลองดูที่ภาพ เอมี่ควรเลือกชุดไหนดี ถ้าคุณดูดีๆ กระดุมบนเดรสสีน้ำเงินกำลังจะหลุด ชุดสีเขียวมีรอยเปื้อนขนาดใหญ่อยู่ ดังนั้น เอมี่ควรเลือกชุดสีแดง ก่อนที่เอมี่จะนำชุดไปให้แม่เลี้ยง เธอก็เข้ามาในห้อง เธอเห็นรอยเปื้อนบนชุดแล้วเริ่มตวาดใส่เอมี่ ทำแบบนี้กับชุดฉันได้ยังไง แต่เอมี่บอกว่าเธอไม่ได้ทำอะไรเลย และสีก็เลยอยู่แล้วตอนที่เธอเดินมายังตู้เสื้อผ้า แม่เลี้ยงขอให้เอมี่หาตัวคนทำ ถ้าเธอรู้ได้ว่าใครทำชุดของเธอเปื้อน เอมี่ก็จะสามารถไปดูคอนเสิร์ตได้ ผู้ต้องสงสัยหลัก 3 คนคือพี่สาวต่างแม่ของเอมี่ ได้แก่เอลล่า เบลล่า และกาเบรียล่า พวกเธอไม่ชอบเอมี่ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ว่าหนึ่งในนั้นสาดสีใส่ชุดของแม่เลี้ยงเพื่อใส่ร้ายเอมี่ เมื่อพี่สาวพวกนั้นออกจากบ้าน เอมี่แอบเข้าไปในห้องนอนของพวกเธอเพื่อพยายามหาตัวคนร้าย ลองดูที่ห้อง เตียงแรกเป็นของเอลล่า เตียงที่ 2 เป็นของเบลล่า และเตียงที่ 3 เป็นของกาเบรียล่า คุณบอกได้ไหมว่าใครทำ คนนั้นก็คือกาเบรียล่า เตียงของเธอคือภาพด้านล่าง และถ้าคุณดูใกล้ๆมันมีถังสีอยู่ข้างใต้ เอมิลี่และบาบาร่ากำลังเตรียมพร้อมสำหรับการออกไปเที่ยวตอนกลางคืน พวกเธอกำลังแต่งหน้าและทำผม พวกเธอมีรสนิยมที่คล้ายคลึงกัน และของต่างๆก็ค่อนข้างเหมือนกัน แต่คนหนึงมีเงินมากกว่าอีกคนนึง ลองดูภาพ พอจะบอกได้ไหมว่าใครใส่ของแพงกว่ากัน ลองดูที่บาบาร่า ชุดของเธอดูเหมือนใช้วัสดุราคาถูก เพราะเห็นได้ชัดว่าเป็นของปลอม ดังนั้น เอมิลี่จึงเป็นคนที่ใส่ของราคาแพงกว่า แฮร์รี่ตัดสินใจแบกเป้เที่ยวรอบโลกด้วยตัวเอง บนเครื่องบิน เขานั่งข้างผู้หญิงคนหนึ่ง เขาถามเธอว่าเธอมาจากไหน แต่แทนที่จะตอบ เธอโชว์อีโมจิ2อันบนโทรศัพท์มือถือของเธอให้เขาดู ดูรูปแล้วพอจะบอกได้ไหมว่าผู้หญิงคนนี้มาจากประเทศไหน ไหนดูซินั่นคือเหล็กและพื้นดิน ผมเดาว่าเธอมาจากไอร์แลนด์สินะ ทันทีที่แฮร์รี่ถึงปารีส เขาก็เดินไปตามถนนเพื่อหาที่พัก เขาพบโรงแรมเล็กๆน่ารัก และตัดสินใจเข้าไปข้างใน แต่นี่เป็นความผิดพลาด ทำไมกัน ลองดูที่หน้าต่างบนชั้นสุดท้าย มันเหมือนมีผีอยู่ เฮ้ย ผมจะไปหาที่พักอื่นถ้าผมเป็นเขา หลังจากที่เขาพบโรงแรมที่ดีกว่าสำหรับการเข้าพัก เขาจึงตัดสินใจกินข้าวกลางวัน เขาสั่งซุปหัวหอมฝรั่งเศสสุดคลาสสิก แต่เมื่ออาหารมาเสิร์ฟ มันมีแมลงสาบเต็มเลย เขาโทรหาผู้จัดการร้านอาหารเพื่อบอกพวกเขาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ผู้จัดการกล่าวว่า นี่เป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ ผมจะหาตัวคนที่ทำแบบนี้และไล่ออกทันที มีผู้ต้องสงสัย3คน พ่อครัวบอกว่าเขาเตรียมน้ำซุปตามปกติ ตอนที่เขาให้มันกับบริกรมันยังปกติอยู่เลย บริกรบอกว่าเขาไม่ได้แตะต้องซุป เขาแค่เอาไปเสิร์ฟให้แฮร์รี่แล้วรีบไปรับออเดอร์จากโต๊ะอื่น ผู้จัดการได้ถามคนทำความสะอาด ซึ่งเขาบอกว่าเขามัวแต่ง่วนอยู่กับการทำความสะอาดห้องน้ำและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น คุณบอกได้ไหมว่าใครทำผิด ไม่มี ลองดูที่ระบบระบายอากาศสิ มันมีแมลงสาบเต็มไปหมด พวกมันต้องคลานออกมาจากที่นั่น และตกลงไปในซุปของแฮร์รี่แน่ๆ เฮ้ย มีผู้โดยสาร3คนในชั้นธุรกิจของเที่ยวบินระหว่างประเทศที่มุ่งหน้าไปยังกรุงโรม ลองดู3คนนี้ ผู้หญิงคนแรกแต่งตัวดูดีทีเดียว เธอสะพายกระเป๋าถือราคาแพงและกำลังส่งข้อความทางโทรศัพท์ราคาแพงของเธอ ผู้ชายตรงกลางกำลังง่วนอยู่กับการดูหุ้นบนแล็ปท็อป และชายคนที่3กำลังเพลิดเพลินกับกาแฟในขณะที่อ่านบทความใน Financial Times ไปด้วย คุณบอกได้ไหมว่าคนไหนคือมหาเศรษฐีตัวจริง มาดูกัน ผู้หญิงคนนี้อาจแต่งตัวดี แต่ถ้าคุณเห็นป้ายบนเสื้อผ้าของเธอ มันเขียนว่าโพลีเอสเตอร์ 100% มีแนวโน้มที่มหาเศรษฐีจะไม่ใส่ชุดแบบนี้ ผู้ชายที่ง่วนอยู่กับการดูหุ้นสวมรองเท้าเก่าๆขาดๆผมสงสัยจังว่านั่นเป็นแฟชั่นของเขาหรือเปล่า ดังนั้นเขาจึงอาจไม่ใช่มหาเศรษฐี ดังนั้นเราจึงเหลือชายคนสุดท้าย หากคุณมองดูดีๆ บทความที่เขากำลังอ่านนั้นเกี่ยวกับเขา ซึ่งก็คือบทความมหาเศรษฐีคนใหม่ของโลก ผมเดาว่าเราเจอคนที่ตามหาแล้วล่ะ จริงไหม นักสืบสมิธถูกเรียกให้ไปสอบสวนคดีลักทรัพย์ที่พิพิธภัณฑ์ของเมือง เพชรล้ำค่าหายไปและไม่มีร่องรอยของขโมยเลย หลังจากวิเคราะห์จากกล้องรักษาความปลอดภัยของพิพิธภัณฑ์ นักสืบสมิธรวบรวมผู้ต้องสงสัยได้ 3 คน ได้แก่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์ และคนที่เข้าชม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบอกว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่ในช่วงเวลาพักเที่ยงเท่านั้น และเขาสาบานได้ว่าเพชรนั้นยังไม่หายไปในตอนนั้น ภัณฑารักษ์ของพิพิธภัณฑ์ใช้เวลาทั้งวันในการนำทัวร์พิพิธภัณฑ์ให้กับกลุ่มชาวต่างชาติ พวกเขามาดูเพชรในตอนเริ่มทัวร์และเพชรก็ยังส่องแสงเป็นประกายอยู่ในที่ของมัน คนที่เข้าชมบอกว่าเขาเข้ามาดูแบบผ่านๆเท่านั้น และไม่ได้เดินผ่านทางเดินเมสซี่ที่เก็บเพชรอยู่ด้วยซ้ำ หลังจากการสัมภาษณ์ทั้ง 3 คนนี้ นักสืบสมิธพบโจรแล้ว คุณบอกได้ไหมว่าเป็นใคร คนที่เข้าชมพิพิธภัณฑ์ อย่างแรกเขารู้ตำแหน่งที่แน่นอนของเพชรในพิพิธภัณฑ์ นอกจากนี้ลองดูเชือกเส้นนั้นที่เขากำลังซ่อนอยู่ในมือซ้าย นักสืบสมิธดึงมันออกมาจากใต้แขนเสื้อของเขาและ นี่ไง มีเพชรติดอยู่ด้วย ผมเดาว่าเขาคงไม่มีเวลากลับบ้านไปกำจัดเพชรสินะ จูลี่และเพื่อนๆตัดสินใจใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ที่กระท่อมในป่า พวกเขามาถึงในเย็นวันศุกร์และใช้เวลาทั้งคืนเล่นบอร์ดเกมและเล่าเรื่องสยองขวัญ เมื่อพวกเขาตื่นขึ้นมาในเช้าวันเสาร์ พวกเขาพบว่ามีคนขโมยเสบียงอาหารของพวกเขาไปจนหมด กระจกประตูแตกเป็นเสี่ยงๆแต่นอกเหนือจากนั้นก็ไม่มีวี่แววว่าใครเป็นคนทำ ดังนั้นคนในกลุ่มจึงตัดสินใจค้นหาในป่ารอบๆเพื่อดูว่าพวกเขาสามารถหาคนกระทำความผิดได้หรือไม่ ลองดูฉากที่คนกลุ่มนี้อยู่ และดูว่าคุณรู้ไหมว่าใครเป็นคนเอาอาหารของพวกเขาไป อะไรอยู่ที่มุมบนซ้ายหน้า นั่นดูเหมือนรอยเท้าหมีหรือเปล่า แต่ไม่ใช่แค่ตัวเดียว แต่เป็นครอบครัวหมีทั้งครอบครัว โอ้โหและพวกมันยังทิ้งกระดาษห่อโอริโอไว้บนพื้นเพื่อเป็นหลักฐานอีกด้วย ใช่แล้วหมีกริซลี่เหล่านี้คือตัวการที่แท้จริง แอตลาสตื่นขึ้นมาในห้องใต้หลังคาของบ้านร้าง เขาพยายามหาทางออกจากบ้าน แต่สิ่งที่เขาพบคือห้องที่มีประตู3บาน ประตูแต่ละบานซ่อนอันตรายที่แตกต่างกันเอาไว้ หน้าต่างและพื้นด้านหลังประตูบานแรกทำจากแว่นขยายทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าแสงแดดจะแผดเผาเขาหากเข้าไป หลังประตูที่2มีห้องที่เต็มไปด้วยก๊าซพิษ ส่วนหลังประตูที่3มีสิงโตผู้หิวโหยอยู่ แอตลาสควรจะทำอย่างไรเพื่อหลบหนี เขาควรจะรอจนถึงเวลากลางคืนและเข้าไปในประตูที่หนึ่ง ซิดนีย์บอกแม่ของเธอว่าทีมยิมนาสติกของเธอจะไปที่ค่ายกีฬาในช่วงสุดสัปดาห์ เธอขอให้แม่ช่วยจัดกระเป๋าสำหรับการเดินทางให้ แม่ของเธอเก็บข้าวของทุกอย่างที่เธอคิดว่าลูกสาวของเธอต้องการ เมื่อซิดนีย์กลับมาจากวันหยุดสุดสัปดาห์ เธอเล่าเรื่องราวทั้งหมดของทริปนี้ให้แม่ฟัง แต่ในระหว่างการสนทนา เธอถามแม่ของเธอว่าทำไมแม่ไม่ใส่แปรงสีฟันไปให้ด้วย แม่รู้ทันทีว่าซิดนีย์โกหกเรื่องสถานที่ที่เธอไปในช่วงสุดสัปดาห์ เป็นไปได้ยังไง เพราะแม่ของซิดนีย์ใส่แปรงสีฟันไปให้แล้ว แต่เธอใส่มันไว้ใต้ชุดยิมนาสติกของซิดนีย์ ถ้าซิดนีย์ไปแคมป์จริงๆ เธอคงจะใช้เสื้อผ้าและหาแปรงสีฟันเจอแล้ว คิมเบอร์รี่เจอกระเป๋า3ใบในห้องใต้หลังคาเก่า พร้อมกับข้อความระบุว่ามีเงิน1 ล้านดอลลาร์อยู่ในกระเป๋า1ใบ มันยังบอกว่าอีก2ใบว่างเปล่า เธอมีโอกาสเพียงครั้งเดียวที่จะรู้ได้ว่ากระเป๋าใบไหนมีเงินสด และหนึ่งในข้อความที่เขียนบนกระเป๋าเป็นความจริงที่เชื่อได้ ในกระเป๋าใบแรก มันเขียนว่าเงินไม่ได้อยู่ในนี้ บนกระเป๋าใบที่2มีข้อความเขียนว่าเงินไม่ได้อยู่ในนี้ กระเป๋าใบสุดท้ายเขียนว่าเงินอยู่ในกระเป๋าใบที่2ถ้าคุณเป็นคิมเบอร์รี่ คุณจะเลือกกระเป๋าใบไหน คุณควรเลือกกระเป๋าใบแรก ถ้ามีเพียงคำใบ้เดียวที่เป็นจริง แสดงว่าเงินอยู่ในกระเป๋าใบแรก ตำรวจติดตามนายเบิร์กมาหลายปี โดยพยายามพิสูจน์ว่าเขามีส่วนในการกระทำที่ผิดกฎหมาย แต่พวกเขาไม่เคยจับเขาได้เลย อยู่มาวันหนึ่ง นักสืบลอเรนซ์ตัดสินใจไปยังออฟฟิศของนายเบิร์กอย่างกระทันหัน ทันทีที่นักสืบมาถึง เลขาของนายเบิร์กบอกว่าเขากำลังเดินทางไปทำธุรกิจ นักสืบขอดูห้องทำงานของนายเบิร์กและถ่ายรูปไว้ แต่เขาไม่ได้รับอนุญาตให้แตะต้องสิ่งใดโดยไม่มีหมายค้น ดังนั้นนักสืบลอเรนซ์จึงกลับไปที่สถานีและเอาหมายค้นมาด้วย เมื่อเขากลับมาที่ห้องทำงานของนายเบิร์ก เขาสังเกตเห็นว่ามีคนเข้าไปในนั้น ลองดูที่ทั้งสองภาพและลองหาว่านักสืบลอเรนซ์เจออะไร โคมไฟตั้งโต๊ะเอียงและหนังสือไม่ได้อยู่ที่เดิม มีคนอยู่ในห้องนั้นแน่นอน นักสืบลอเรนซ์ตัดสินใจที่จะค้นหาทั้งออฟฟิศของนายเบิร์ก ในห้องหนึ่ง เขาพบว่ามีรอยเท้าไปจนถึงกลางห้องแล้วหายไป หน้าต่างเพียงบานเดียวในห้องเปิดอยู่ ไม่นะ นักสืบลอเรนซ์ตะโกน ไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาจะหนีไปได้อีกแล้ว เขาถ่ายรูปห้องและนำไปที่สถานีตำรวจ ที่สถานี เขาโชว์ภาพให้นักสืบคนอื่นๆดู และหนึ่งในนั้นบอกว่าเขาไขคดีได้แล้ว ลองดูที่ภาพ นักสืบไขคดีได้อย่างไร นักสืบเข้าใจว่านายเบิร์กเป็นผู้แปลงร่างได้ สิ่งนี้อธิบายได้ว่าทำไมรอยเท้าถึงไปไม่ถึงหน้าต่าง นอกจากนี้ดูอาหารนกทั้งหมดบนพื้นสิ เขาอาจแปลงร่างเป็นนกแล้วหนีไป